สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โน นำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะบรรยากาศเป็นส่วนตัวค่ะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งงาน สามสิบหก ตารางวา อยู่ติดถนนลาดยางเส้นเขาขวาง หนองตากยา อยู่ใกล้กับวิทยาลัยเกษตรเขาเขียวนะคะ พื้นที่เหมาะแก่การค้าขายค่ะ หรือจะทำเป็นบ้านสวนสำหรับการอยู่อาศัยก็ดีนะคะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติค่ะ รายล้อมด้วยต้นไม้เขียวชอุ่มชุ่มชื่น และด้านหน้ายังติดถนนลาดยางด้วยนะคะ น้ำไฟมีครบเลยค่ะ ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาท อยู่จังหวัด แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ หนึ่งงาน สามสิบหก ตารางวานะคะ เก้าแสนห้าหมื่น บาท สนใจติดต่อนัดชมหรือสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมนัดล่วงหน้าด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ